ดวงชะตาชาวกันในช่วง สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด มีนาคมนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงขยับย้ายของดาวที่เดินกันในรายเดือนนะคะ ส่งผลอย่างไรบ้างกับชาวกันนะ เมื่อดวงดาวช่วงนี้นะคะ ไปเล็งลัคนาชาวกันหลายดวงนะ รวมทั้งบางส่วนก็ไปอยู่ในภพเรือนอรินะคะ ในภาพรวมไปอัปเดตกันได้ในคลิปนะคะ ท่านใดที่ลัคนาราศีกันรับฟังได้เลย รวมทั้งผู้ที่เกิดในช่วง สิบห้า กันยายนถึง สิบสี่ ตุลาคมก็รับฟังได้ หากสนใจเรื่องการพยากรณ์เรื่องดวงชะตาฝากกดติดตามนะคะ สำหรับดวงชะตาชาวกันนะคะ ในช่วงครึ่งหลังมีนาคมมีดาวขยับย้ายก็คือดาวอาทิตย์กับดาวอังคารนะคะสำหรับดาวเมื่อย้ายแล้วก็จะไปกระจุกรวมตัวกันอยู่ในสองภพเรือนนะก็คือภพเรือนอริและภพเรือนปัตตนิก็คือภพเรือนที่อยู่ฝั่งตรงกันข้ามกับตัวตนของชาวกันนะคะสำหรับดาวประจำตัวคือดาวพุธนะคะ เกี่ยวข้องกับเรื่องงานด้วย เนื่องจากเป็นทั้งดาวตัวตนและดาวเกี่ยวข้องกับกรรมะนะคะ ไปอยู่ในภพเรือนปัตตนิมีกำลังเป็นทั้งประและนิดนะ ช่วงนี้ถือว่ากำลังไม่ค่อยดีนะคะ เป็นช่วงที่ชาวกันมักจะต้องปรับตัวเข้ากับสิ่งต่างๆนะ ไม่ว่าจะเป็นการทำงานถ้าอยู่ในสังคมก็มักจะต้อง โอนอ่อนผ่อนตามนะ มีการดัดแปลงปรับเปลี่ยนค่อนข้างมากนะคะ การไปเกี่ยวข้องกับงานในเชิงหุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญานะ ก็ถือว่าจะเป็นช่วงจังหวะที่ไม่ค่อยเป็นตัวของตัวเองนะ เนื่องจากมีสภาวะต้องโอนอ่อนผ่อนตามนะคะ มีการปรับเปลี่ยนทางความคิดนะ หรือว่าช่วงนี้ต้องปรับตัวเข้ากับคนอื่นๆบ่อยขึ้นนะคะ สำหรับดาวการงานก็คือดาวพุธเดือนนี้นอกจากกำลังไม่ค่อยดีแล้วก็ไปเจอคู่ศัตรูคือราหูนะคะ ดังนั้นเป็นจังหวะที่ชาวกันนะ ถือว่าเป็นช่วงที่อุปสรรคในเชิงการงานก็มีเกิดขึ้นปะปนได้ ไม่ว่าจะเป็นเชิงสื่อสารนะคะ ช่วงนี้การสื่อสารพูดคุยนัดหมายเจรจาบางทีมันก็อาจจะเรรวนแปรปรวนได้ เรื่องของการงานในเชิงข้อมูลเอกสารตัวเลขนะ ใครที่ทำงานในเชิงเหล่านี้เยอะๆ ช่วงนี้มีลักษณะผิดพลาดได้ง่ายนะคะ เรียกว่ามันหลงหูหลงตาหรือเป็นเชิงเรื่องของการทำอะไรมักไม่ค่อยสำเร็จในครั้งเดียวนะ ก็ต้องทำบ่อยแก้ไขหลายครั้งลักษณะนี้นะคะสำหรับดาวอาทิตย์เมื่อย้ายแล้วนะคะ ก็ไปเป็นคู่ติดต่อสื่อสารกับดาวพุธนะ แต่ดาวพุธอย่างที่บอกช่วงนี้มันแปรปรวนอยู่นะคะ มีเกณฑ์เรื่องของการทำงานในเชิงเบื้องหลังได้นะ รวมไปถึงเรื่องของการติดต่อทางไกลก็มีได้ ดาวอาทิตย์ในภพเรือนปัตตานีนะคะ ส่งผลชาวกันบางทีช่วงนี้เป็นการติดต่อในเชิงลับนะ เช่นเรื่องของการพูดคุยโปรเจกต์ต่างๆ ผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีที่สนับสนุนอยู่เบื้องหลังนะคะ หรือว่าคนที่ช่วยเหลือช่วงนี้บางทีไม่ออกหน้าออกตาหรือไม่คาดคิดนะ มีคนมาสนับสนุนเกื้อหนุนในเชิงเรื่องของการแก้ไขปัญหาต่างๆนะคะ วินาศไปอยู่ในภพเรือนปัตตานีบางทีหมายถึงเรื่องของคู่ค้าคู่สัญญานะ ในเชิงนี้ได้บางครั้งหมายถึงเรื่องของคู่ครองเพศตรงข้ามนะคะเป็นลักษณะการได้เงินทุนสนับสนุนนะ หรือการช่วยเหลือทางการเงินคำปรึกษาเหล่านี้ก็ได้ด้วยเช่นกัน สำหรับดาวเรื่องเงินเงินทองทองนะคะ ดาวศุกร์เดือนนี้ก็ไปเป็นคู่มิตรกับดาวอังคารในภพเรือนอริ เป็นช่วงที่มีเกณฑ์ได้เงินจากเรื่องยากๆนะ เช่นทำงานไกลขึ้นนะ งานสลับซับซ้อนมากขึ้น หรือมันต้องใช้ พลังงานในเชิงของการทำงานให้รุ่ล่วงสำเร็จเนี่ยมากขึ้นกว่าเดิมนะเนื่องจากดาวการเงินช่วงนี้ไปอยู่ในภพอรินะคะและดาวการงานก็เดินผิดปกติด้วยทำให้หลายๆอย่างช่วงนี้เหนื่อยขึ้นกว่าเดิมนะคะสำหรับดาวการเงินนะมีเกณฑ์ได้เงินก้อนได้เนื่องจากการเงินก็มีกำลังค่อนข้างแรงนะเรียกว่ามีเกณฑ์ได้เงินจากเรื่องการแก้ไขปัญหานะคะเงินที่ได้มาจากความเหน็ดเหนื่อยนะหรืออะไรที่ยากๆช่วงนี้กลับกลายมาเป็นรายได้เงินทองชาวกันนะคะ สำหรับดาวการเงินเป็นคู่มิตรกับดาวเพื่อนสังคมแวดวงนะคะก็คืออ่าเงินทองบางทีเกื้อหนุนมาจากเรื่องพี่ๆน้องๆนะคะเรื่องเพื่อนสนิทมิตรสหายมาเกี่ยวเนื่องผลประโยชน์นะเรื่องมรดกเรื่องสินทรัพย์เรื่อง ของเก่าของเดิมนะเช่นของในสต็อกอะไรที่ค้างคาไว้ในอดีตบางทีย้อนกลับมาเป็นเงินเป็นทองนะรวมทั้งเงินทองบางอย่างได้มาจากเรื่องทางไกลต่างประเทศต่างแดนนะคะ บางท่านอยู่ในแวดวงสุขภาพความป่วยความเจ็บความตายนะก็มีเงินลักษณะเหล่านี้เข้ามาได้นะคะโดยชาวกันถือว่ามีแหล่งช่องทางทางการเงินอยู่นะแต่ว่าช่วงนี้อาจจะรายจ่ายค่อนข้างเยอะได้ด้วยเนื่องจากดาวศุกร์ไปเจอกับดาวเสาร์คู่เส้นศัตรูนะคะ อาจได้เงินมาแล้วก็เก็บไว้ไม่ค่อยได้นานนะเนื่องจากมีโปรเจกต์โครงการลงทุนนะหรือว่าใช้เงินไปกับเรื่องภาระเลี้ยงดูนะคะใช้เงินไปกับคนต่างวัยลูกหลานบริวารรวมไปถึงเรื่องของการใช้เงินไปเพื่อความรักความเสน่หาบางอย่างได้ด้วยนะเช่นเราหวังดีหรือว่าซื้อของขวัญของฝากนะหรือว่าให้รางวัลหรือว่าช่วยเหลือเกื้อกูลคนใกล้ตัวนะลักษณะนี้เกิดขึ้นได้เนื่องจากดาวคู่มิตรตรงนี้นะคะเป็นคู่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องอารมณ์ความรู้สึกความรักความเสน่หาในส่วนหนึ่งนะคะ สำหรับช่วงนี้นะคะดาวพระเกตุไปกระตุ้นภพเรือนปัตตนินะชาวกันบางท่านมีธุระปะปังเกี่ยวข้องกับเรื่องคู่ครองมากหน่อยนะคะบางท่านหมายถึงในเชิงหุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญาหรือบางครั้งก็หมายถึงคู่กรณีก็ได้นะเรียกว่าดาวพระเกตุไปกระตุ้นในส่วนเรื่องของธุระปะปังผลประโยชน์ต่างๆนะบางครั้งเป็นไปในเชิงเจอคนที่หาเรื่องนะหรือเป็นความขัดแย้งก็ได้นะคะ ประกอบกับดาวพุธกับราหูก็เป็นคู่ศัตรูในเชิงการสื่อสารด้วยดังนั้นช่วงนี้เป็นไปได้ในเชิงมีปัญหาในเชิงผลประโยชน์ได้ง่ายนะคะเรื่องเอกสารเรื่องข้อมูลข่าวสารต่างๆบางทีก็ อาจไม่เป็นจริงนะหรือว่าในเชิงเรื่องการตกปากรับคำทางการเงินช่วงนี้มันมีลักษณะเลทเลื่อนได้ง่ายนะส่งผลให้ช่วงนี้ชาวกันก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของผลประโยชน์เรื่องการติดต่อสื่อสารมากๆนะคะเพราะว่ามีเกณฑ์ก็เกิดอุปสรรคเรื่องเหล่านี้ในชีวิตในช่วงระยะเวลาหนึ่งนะคะสำหรับในภาพรวมดวงดาวช่วงนี้นะคะทุกๆราศีก็จะมีดาวคู่ศัตรูปะปนอยู่นะเรียกว่าเป็นจังหวะที่บางอย่างก็ต้องรอนะอะไรที่เป็นไปในเชิงรอคำตอบความล่าช้าไม่ชัดเจนความยืดเยื้อนะมักเกิดขึ้นได้ในชีวิตนะคะ โดยเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านนะคะก่อนที่ดาวพฤหัสจะมีการขยับย้ายเข้าสู่ภพเรือนศุภะของชาวกันในช่วงหลังสามสิบเมษายนนะคะโดยเมื่อดาวพฤหัสย้ายแล้วนะคะจะส่งผลดีขึ้นนะเนื่องจากดาวพฤหัสจะเข้าสู่ภพเรือนในเรื่องของความสุขความเจริญนะคะสำหรับปัจจุบันดาวพฤหัสของชาวกันนะอยู่ในภพเรือนมรณะซึ่งถือว่า พ่วงความเป็นพินทุบาทมานะคะทำให้ชาวกันก็เป็นสภาวะที่มีความไม่สมบูรณ์แบบนะในเชิงผู้สนับสนุนนะคะรวมทั้งบางท่านก็มีปัญหาในเชิงการแบกรับในเชิงครัวเรือนนะเนื่องจากดาวพฤหัสเป็นเจ้าเรือนพันธุนะคะเมื่อเป็นพินทุบาทในภพมรณะนะก็มี รายจ่ายเยอะนะเรื่องของการแบกรับในเชิงเรื่องของความสัมพันธ์ในครัวเรือนบางอย่างก็เกิดขึ้นนะคะสำหรับดาวพฤหัสย้ายแล้วจะเป็นอย่างไรนะก็คืออยู่ในภพเรือนสุภะร่วมกับดาวมฤตยูนะคะสามารถกดในลิงก์คอมเมนต์แรกนะคะปักหมุดไว้ให้นะก็คือลิงก์ของคลิปดาวพฤหัสย้ายของชาวกันไว้ให้ใต้วิดีโอนี้นะคะสำหรับบรรยากาศครัวเรือนนะคะในเดือนนี้ชาวกันมีแนวโน้มนะรายจ่ายรายได้หลายทางนะเนื่องจากดาวการเงินไปอยู่ในภพเรือนอรินะคะแต่เนื่องด้วยมีดาวคู่มิตรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเงินนะก็ส่งผลให้บางทีก็ได้เงินมาทันใช้จ่ายนะคะเรื่องของการหมุนเวียนการเงินต่างๆบางทีคิดว่า กำลังตึงๆก็มีตัวช่วยเข้ามานะคะ สำหรับคำว่าปุตตะของชาวกันที่อยู่ในภพอริช่วงนี้นะคะก็อาจจะหมายถึงเรื่องของสัตว์เลี้ยงได้นะชาวกันบางท่านที่ไม่ได้มีลูกมีหลานนะคะบางครั้งก็หมายถึงเรื่องใช้เงินไปกับเรื่องงานอดิเรกการลงทุนนะหรือเรื่องของการเลี้ยงดูก็ได้นะในเชิงของสัตว์เลี้ยงเรื่องของการเพาะพันธุ์ขยายพันธุ์ต่างๆนะคะสำหรับชาวกันที่อยู่กับหมู่เพื่อนหมู่คณะหรือเป็นโสดนะคะเดือนนี้ดาวไปรวมอยู่ในอริหลายดวงนะรวมทั้งดาวคู่เสน่ห์ด้วยนะมีเกณฑ์ได้ ไปเกี่ยวข้องกับคนอื่นๆในเชิงให้ความช่วยเหลือก็ได้นะเรียกว่าดวงดาวดึงดูดเรื่องของคนมาพึ่งพาอาศัยนะคะมีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวข้องกับเรื่องสภาพแวดล้อมโดยรอบบางทีก็หมายถึงเพื่อนร่วมงานเพื่อนบ้านนะคนที่เคยพูดคุยคบหากันอยู่ประจำบางทีช่วงนี้มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะเช่นอาจจะมีธุระปะปังไม่ค่อยเจอกันนะคะ อาจจะมีเรื่องของการแยกย้ายปรับเปลี่ยนในเชิงการงานผู้ร่วมงานปะปนได้ในช่วงนี้นะคะสำหรับเรื่องความรักการคบหานะคะถือว่าดาวมีคู่ศัตรูเกี่ยวข้องกับเรื่อง การคบหาอยู่พอสมควรนะถือว่าช่วงนี้อาจมีลักษณะห่างไกลกันด้วยภารกิจหน้าที่การงานนะคะอยู่ใกล้กันก็มักจะมีเหตุให้ทะเลาะเบาะแว้งเป็นจุดที่มักมีเรื่องของทัศนคติไม่ตรงกันได้นะหรือเรื่องที่คนเข้ามาคบหาช่วงนี้นะคะมักจะเกี่ยวข้องกับเรื่องผลประโยชน์การเงินภาระได้ด้วยช่วงที่ดาวราหูยังคงเล็งตัวตนชาวกันนะคะก็เป็นจังหวะที่ดูให้ดีนะสำหรับคนที่เข้ามาช่วงนี้นะคะสำหรับในเรื่องเชิงสุขภาพนะคะช่วงนี้ดาวตัวตนมีกำลังไม่ค่อยดีนะแล้วก็ไปเจอคู่ศัตรูนะระวังในเชิงเรื่อง เจ็บปากเจ็บคอเจ็บลิ้นนะคะเป็นหวัดลักษณะนี้นะรวมไปถึงเรื่องของปฏิภาณไหวพริบก็หลงหลงลืมลืมมึนงงได้นะคะบางทีก็จำสับสนช่วงนี้เรามาระวังอุบัติเหตุนะคะในเชิงเรื่องการเดินเหินนะฟกช้ำดำเขียวมีบาดแผลเสียเลือดเล็กๆน้อยๆนะคะให้เป็นข้อมูลไว้สำหรับชาวกันนะคะดวงชะตาในช่วง สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด มีนาคมแล้วพบกันได้ใหม่กับการอัปเดตดวงในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ